อาจารย์นอตตี้
ครับเอ้า
ไป
เขาอยู่ท่านเพิ่นบ่ได้
เราตามอาจารย์นอตตี้นะครับเฮงๆปังๆกันเด้อทุกคน
คำนวณครับเพราะเขาจะเป็นนักคำนวณแม่นครับ
อ๋อเป็นเลขคำนวณของอาจารย์
ก็คือว่ามันจะมีเลขทั้งเลขของปูกับเลขที่เขาคำนวณ
ครับ ครับ
แต่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เนี่ยเขาจะเป็นเลขคำนวณครับ
ขอให้มีติด7 ไว้
ติด 7ครับแม่นครับติด 7
ว่าสิติดหนึ่งติดหลัก10หลักหน่วยยังก็ตาม
แม่นครับว่าแต่มี7ซื้อหยังก็ได้ว่าแต่มี7นะมัก73ก็ซื้อไปมัก75ก็ซื้อไปจังซี่ครับ
ในส่วนตัวของอาจารย์นอตตีแล้ว7ไปประกบตัวใดครับเป็นตัวที่คาดว่าน่าจะ
เม็ดเดียว ตัวเดียวเลยนี่ 79ครับ
เม็ดเดียวตัวเดียว79
79ครับ
16 10ฮอดนี่
แม่นครับ79ตัวเดียว
นะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะ
79 ตัวเดียวแล้วทีเนี้ย
ครับผม
3ตัวก็จะมี794
ครับ 794
ครับ794เขาตัดเหรียญเลย
ครับ
79 74 94
ครับ ตัดในนั้นออก
แต่ในนี่แหละครับแต่ในนี่เรียนเป็น
ครับ เลข 7เลข9เลข4
ครับ794นี่คือตัด 79 74 94นี่ครับ
ครับ แต่
แล้วก็อีกตัวนึงกันไว้ก็จะเป็น76เพราะว่าเฮากันเก้ากับหัว
ครับ พี่น้องเป็นแนวทางนะครับสำหรับอาจารย์นอตตี้
ครับ ตัว ครับตัวกันอีกตัวนึง794เฮากับอีกตัวนึงเฮาก็ซื้อ764ไปนํครับเพราะว่า59มันกลับหัว
นะครับจะได้ก็เป็นแนวทาง
แม่นครับประมาณนี้
794 764
อันนี้ก็คือว่าเป็นเลขศูนย์อาจารย์นะครับผม
ครับ แม่นครับเป็นเลขสูตรถูกปูเฮาบ่คันปล่อยครับงวดนี้เฮาเอาตามเขตก่อนงวดก่อนปล่อยเร็วไปเลยวะ
ครับ อ้าว
เขาว่า2งวดพอปล่อยเร็วไปเลย
แล้วมีโอกาสสิปล่อยบ่ครับสำหรับงวด16นี้ครับมี
มีครับถูกปูเดี๋ยวจะส่งให้เขาจะเอาไปลงแล้วก็เฮ็ดเป็นคลิปเอา
แสดงว่าให้พี่น้องเฮาพิมพ์รอไว้เนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์นอตตี้ 16เลขปู
นะครับ แม่น ครับแม่นรอทูปปูครับ เราตามเคสดีกว่างวดก่อนร้อยปล่อยก่อนไปอ่อนหลอด
เป็น
คือมันต้องตามเคสนิดนึงครับ ธูปปูนี่เขาที่ถวายผลไม้ก่อนแหละจังจุดอีกเทื่อนึงครับ
ครับ สำหรับ
จะปล่อยนี่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
ธูปปูกะวันที่15ครับเขาจะปล่อยก่อนเลขออกแค่มือเดียวเท่านั้นครับ
แสดงว่าให้พี่น้องเฮานี่พิมพ์รอไว้เนาะครับผม
แม่นครับแม่นแต่ว่าชุดนี้เขาก็เอาไปซื้อได้เลยชุดนี้ก็บ่ต่างกันครับความใกล้เคียงครับ
ขอย้ำอีกทีนึงครับอาจารย์ครับผมสำหรับแนวทาง16สิงหานี้ออนอตตี้นะครับปล่อยต่องวดไม่รออั้นนะครับผมย้ำอีกทีนึงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด7
ครับ
7อยู่หลัก
794 7อยู่หลักไหนก็ได้อันนี้เราไม่ยึดหลักครับครับเพราะว่า
ไม่ยืดหลักครับแต่ 3ตัว
794
ครับผมกั้น
764
มีพิเศษนะครับสำหรับตัวพิเศษของอาจารย์โดยเฉพาะเลย
ตัวที่แถมไปจริงๆ
ครับ
คือหมัก796ครับที่แถมไปครับ
มา 796ได้พี่น้อง
ครับ
ออนอตตี้
เนียนครับเนียนตัวพิเศษ
นะครับผม
<laughs> แอบไปสุดท้ายครับแม่นถ้าที่ว่ามันก็ยากหลายตัวแต่ว่าเน้นแล้วก็มีเน้นสำนีแหละครับแม่นครับแต่พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับมีหยังจะฝากถึงตำหนักนะครับถ้าพี่น้องเพิ่นอยากจะเดินทางมากราบมาไหว้มานมัสการนะครับ
ครับตำหนักเข้ากับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามน
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์เขาค้น GPS นี่ location นี่ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตได้เลยครับ
ครับ สามารถเดินทางมาได้
ได้ครับเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าฮอด5 โมงแลง5 โมงครึ่งครับประมาณนั้นครับไม่มีเลยครับไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเข้าฟรีครับ
มีวันหยุดบ่ครับนักขัตฤกษ์ มีสถานที่ให้กราบให้ไหว้ให้เที่ยว
แม่น ครับ ให้กราบไหว้ครับโดยพลังศรัทธาครับแล้วก็
มีที่จอดรถเนาะ
ที่จอดรถกว้างขวางครับแม่นครับมีร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวส้มตำกาแฟต้อนรับครับ
ครับวันฝนตกก็ไม่หยุด
ไม่หยุดครับนี่นั่งอัดคลิปกัน <laughs> ให้โฮม แม่นครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เพิ่งออกโรงพยาบาลมาพอดีครับมื่อนี้ครับ
ครับ
ขอบ
เป็นยังครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ยังช้ำใจงวดก่อนอยู่บ่
ช้ำใจจนเขาโรงพยาบาลหมดแล้วครับนี่ถังมาทายมันไปโรงพยาบาลกันเด้อ
เด็กวิ่งเนาะอาจารย์
นั่นเขาวิ่งแต่ว่าผมบ่พอใจครับ ว่าเขาเน้น หาอยู่แต่ว่ามันบ่มีหาสามครับเขาก็เลยช้ำใจเพราะว่าเขานับ1 2แล้วเขากำลังที่นับ3นี่เขากลับไปนับ1อีกแล้วครับนี่แม่นแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่สงกรานต์อะไรเราก็เข้า3ตัวมาแล้วไอ้งวด906จะได้เยอะกันครับ906นี้ส่วนโตก็ได้เป็นล้านหมดละ <laughs> แม่นครับ906เขาจะได้หลายมาได้หลายอีกกับ605มือนั้นกับ30 30นี่ดีใจครับจนเกือบปิว ครับงวดนี้ปั๊บเขาเลขวิ่งปุ๊บเขาโรงพยาบาลเลยผมครับเขาโรงพยาบาลไปหาหมอครับเครียดแห้งเครียดลงกระเพาะเออครับ
ช่วยนะ
แม่น
ขอบคุณอาจารย์หลาย
ครับไปน้ำกันครับขอบคุณครับ
ครับ
อาจารย์
ครับ ไหนครับโอ้ในเลขอาจารย์ออกแล้วบ่
เลขให้เลขเลยนะครับเด้ออยู่แผงลอตเตอรี่
เลขท้ายเลขพี่น้องท้ายเลข จดแคปกันเลยนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยว ตรงนี้เนาะ
ตัวเพิ่มเติม
จดแคปกันเลย
คือว่าอาจารย์เนาะ
ครับ
ตอนที่เลข
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งของขวัญนะครับผมเป็นกำลังใจให้อาจารย์นอตตี้นะครับ
ก่อนหน้านั้นเขามานับก่อนหน้านั้นเขากับเขาจะสงกรานต์จะมกราแต่อย่างมาก ถ้าย้อนไปจริงๆนี่เลขวิ่งเขาแทบอยู่บหลุดเลยครับมีหลุดงวดเดียวก็คือ16มิถุนา ครับ งวดเมื่อกี้ก็เขาเลขวิ่งครับเขาก็นับต่อครับแต่จริงๆครับแต่ว่าว่าดีใจดอกเพราะว่า ครับได้ครับ
จอดมัน
ฟังไม่ถูก
มีอีกว่าไหม
ว่าไม่ เอาเป็นหยัง
งานอาจารย์หนักคอครับ
ขอบคุณหนึ่งดอกกุหลาบนะครับผม
สงสารอาจารย์นั่นเนาะ
ครับพมันอยู่ทั้งสวรรค์ครับ ถามเด้อครับเจตังครับเจตังถามแล้วกันเด้อ
อยากถามอันแอดมินที่มาเนี่ยอยากมาแห้งนะ
อยากมาครับไม่เห็นกับตาแล้ว
เลขสูตร เลขสูตร เพิ่นให้แล้ว
จ้ะ
เจ๊ตังได้ยัง
เลขสูตรปล่อยไปแล้ว
เออได้แล้วเลยครับ
ทางนี้กันเลย
ได้จนลงเลย
อันนี้ได้ก้อนหมูทางนี้
ครับได้จนลงเลยเด้อทั้งนี้
ฟังไม่ฟังไม่อีกก็ได้เอาให้อาจารย์
เอาฟังอีกรอบเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอถามประวัติอีก
ครับได้ครับ
จักหน่อยเนี่ย
ครับ
ที่ตอนนี้เกียรติเครื่องสวรรค์พี่น้อง
ครับ
สวรรค์
เป็น
ยิงคำถามมาได้เลยครับ
ถามหนูแก่
คือว่าสิถามประวัติแบบไหน
กับที่เนาะ
ครับ
อ๋อยุคนี้
งวดที่แอดได้มาตามครั้งแรกเข้าสามตัวเนาะค่ะ
ครับ ครับก็สามตัวมาครั้งแรกก็50เม็ดเดียวเลย
ค่ะฟันไป50เม็ดเดียวแล้วก็
ครับ เก็บทองเมื่อนั้น ครับใช่ใช่
605 50เนาะอาจารย์ปล่อยไป
ครับครับแม่นครับ
ให้เก็บทองให้ซอยต่อเลยแล้วงวดต่อมาก็เข้า 30
ครับ ครับแม่นครับ
แต่งวดที่ผ่านมา ก็หลุดไป
ครับขอตะวิ่ง
อันนี้ก็พูดตรงๆ
ครับแมนแมนครับ
ครับผม
16 สิงหาเลขชุดสูตรของเรานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับวิ่งรูด7นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ
เน้นเจ็ดเลย
เราเน้ นเม็ดเดียวเลยก็คือ7997ครับ จดไว้เด้อพี่น้อง ครับ
อืม
7997นะครับ3ตัวเราชอบ794 764
เขียน
เขียนแล้วเขียนให้แล้ว
ตัวพิเศษเขาก็คือ 796ครับ
กดตามอาจารย์บอกเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับ
ครับมี3คู่เท่านั้น
เปิดจริง
อ๋อ
ครับแต่เราจะเน้นชุดเดียวก็คือ 794ครับ
นี่สาธุสาธุสาธุเลย
ครับอาจารย์ครับผมสลับแนวทางของเลขธูปของปู่นะครับอาจารย์มีแนวโน้มที่จะปล่อยประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ มาวันที่15ครับงวดนี้ก็เดี๋ยวจะตามเคสเดี๋ยวจะส่งให้เจ๊ตังไปครับแล้วเฮาจังคันบ่ได้มาเฮาก็ไปอัดคลิปแล้วก็เว้าออกก็ได้ครับ
เขียนให้พี่น้องด้วย
แต่อาจารย์ที่ส่งมาให้เลยเนาะ
เพราะว่า งวดก่อนเฮาเล่นปล่อยไว้แล้วไปเลย
จ้ะ
ว่าตามสูตรปานใดว่ามันดังเกินครับคนไปซื้อก่อนมันจะ บ่เข้าวิธีครับ
งวดนี้จะแก้เคล็ดบ่ครับอาจารย์
แก้เคล็ดครับก็สิต้องบวงแล้วก็นิ่งๆคือเก่าดีกว่าว่างวดก่อนนี่ผมนี่ร้อยไห้ก่อน
ครับ
พอไห้ก่อนแล้วไปเลยคือยัง คันตามสูตรนี่ก็สิมาทุกงวดทุกงวดจังซี่ครับ
แสดงว่างวดนี้จริง
มาตั้งแต่เดือนมีนาวันนี้สูตรปูครับ
จริงๆนะถ้าไผจับจุดได้ก็
แสดงว่าเราต้องนับ
คือฮู้ว่าได้เนาะอาจารย์
ครับ
หนึ่งใหม่นะครับอาจารย์
เรา1 2ปุ๊บเรากลับมานับหนึ่งอีกรอบครับแม่นครับ
ตีสถิติใหม่เนาะอาจารย์ครับ
ครับสถิติใหม่ก็ถือว่ากลับมานับ2ก็ได้ครับเฮาบ่คันไป3ครับ
ครับตามสถิติเก่าของอาจารย์นะครับผมอาจารย์เคยเห็นสถิติไว้สูงสุดเท่าไหร่ครับสำหรับแนวทางของอาจารย์
26งวดติดครับปีที่บ่คันดังครับแม่นครับจนได้สร้างสำนัก
26 งวดติด เป็นรัฐบาลไทยบ่ครับ
เป็นรัฐบาลไทยครับเป็นเลขวิ่ง ครับสมัยนั้นเฮารูดอย่างเดียวครับ26งวดติดประมาณปี60หรือ61ครับสมัยนั้นยังผมบ่คันดังครับ
แสดงว่าสมัยนั้นพี่น้องเขาปลดหนี้ปลดสินกันหลาย
กับปลดหนี้จนได้สร้างสำนักเพราะเราใช้เงินสร้างสำนักไปทั้งหมด20
นะครับ
พศ
กว่าล้านครับ
ใดก็ค่ะอาจารย์
ประมาณปี60หรือปี61นี่แหละครับ
เจ๊ตังมาทายอาจารย์ปีใดก็โดนแล้วเด้
ปี 63
ค่ะ
ครับเจตังมาปี62
63
63ครับ
อาจารย์เฮ็ดได้ประมาณ2
โอ้
ปีกว่าเกือบ 3เนาะค่ะตอนนั้นเนาะเจ๊ตังกับมาทาย
ครับแม่น แม่นแม่นครับก็ประมาณปี 62 ครับเราเริ่มเฮ็ดปี
อาจารย์ลงนะคะท่านผู้ชม
60 ครับ
794ครับผมขนมไทย
สำหรับแนวทางอาจารย์
แม่นครับปีนั้นจนได้รถปาเจโร่ฟรีเพราะว่าเจ้าภาพพี่น้อยเราเป็นคนถือเราก็ซื้อให้ครับที่เราบอกว่า
ค่ะ เอาที่ไปดูหุ่นนะบ่อาจารย์
ใช่ๆครับที่เราบอกว่าถ้าน็อตให้หวยพี่ถูก3ตัวเม็ดเดียวพี่จะบินไปซื้อปาเจโร่เงินสดให้แล้วก็อุปถัมภ์ตลอดชีวิต ก็เลยไปบอกปู่ขอปู่เด้อว่า ให้ถือเด้อปู่เขียนให้งวดนั้นถ้าจำว่าผิด0 073หรือ037นี่แหละครับตื่นขึ้นก็เขียนให้เราแล้วก็เลขออกเลยแล้วก็บินมาซื้อรถให้แล้วก็อุปถัมภ์แต่ตอนนี้พี่เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ ไม่ได้ถือไลฟ์บันไดเนาะอาจารย์ ที่ก็ถือถูกเยอะไหมคะงวดนั้น
ผมไม่ทราบว่าถูกเท่าไหร่ครับแต่ว่าเราก็ดีถึกหลายแล้วหรือว่าเราได้ตัดไปแล้วครับแม่นครับ
ก็ซื้อรถเงินสดให้เลย
บัดนี้ก็เราก็เสียชีวิตไปแล้วครับ
ขอทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
ตัวเลขก็ชอบ794ครับ
สามตัว794
ครับ764
764
ครับ ตัวกันพิเศษนี่ก็คือ796ครับ
96
แม่นครับ
สองตัว
สองตัวเราเน้นชุด794เราตัด79 74
94
94แล้วก็76ครับอยู่ตัวนี้ ครับ
มีตัวฟันไหมคะ
นะครับมี ฟันเม็ดเดียว79ครับ79 97ครับหาลอตเตอรี่ได้เลยครับ ถ้าถูกพูดนี่บ่หูเลย <laughs> เพราะว่าคันในจุดเลยบ่หูแนวโน้มเลยครับ <laughs> มาแต่มื้อเช้า
อ่ะนะครับผมเดี๋ยว ตอนนี้ให้อาจารย์น็อตรับแขกก่อนนะครับผมสำหรับตัวเลขของอาจารย์น็อตก็ลองกันตามนะครับ
ครับ
หาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้นะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม